สวัสดีครับผู้นิยมพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้ผมบก.หนูนุ้ยเมืองลุงจะมาแบ่งปันข้อมูลความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องสายเขาอ้อจังหวัดพัทลุง วันนี้ขอนำเอาพระมหาว่านอาจารย์เอียดวัดดอนศาลาพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มาแบ่งปันข้อมูลความรู้ให้กับท่านผู้นิยมพระเครื่องทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นหาและพิจารณาพระแท้ ได้อย่างถูกต้องต่อไป นะครับพระมหาว่านอาจารย์เอียดวัดดอนศาลาพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ได้สร้างขึ้นเพื่อแจกให้กับทหาร ที่ไปรบในสงคราม อินโดจีน ในสมัยนั้นนะครับซึ่งก็มีจำนวน การสร้างจำนวนมากพอสมควรนะครับ พระมหาว่านอาจารย์เอียดที่พบเจอนะครับจะมี หลายขนาด นะครับแล้วก็หลายพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่นำมาให้ชมกัน อันนี้จะเป็นพระมหาว่านขาว พิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นพระมหาว่านดำ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์กลางผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้น่าจะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหลังนะครับนำมาให้ชมกัน องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ นะครับ ก็นำมาให้ชมกันพอสังเกตว่าจริงๆแล้ว พระมหาว่านก็มีหลายขนาดนะครับ หลายพิมพ์ ตัวนี้น่าจะเป็นพิมพ์กลางนะครับ พิมพ์กลางนี่ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับซึ่งจะพบเจอน้อยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมา แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับ พระมหาว่าน อาจารย์เอียดวัดดอนศาลาพ.ศ. สองสี่แปดสาม พิมพ์เล็กนะครับ ซึ่งจะนิยมเล่นหาและก็พบเจอกัน มากกว่าพิมพ์อื่นๆนะครับ พระมหาว่านพิมพ์เล็ก นะครับ ด้านหน้า ด้านหน้า จะ มีสองพิมพ์นะครับที่พบเจอก็คือ จะเป็นพิมพ์ที่ตรงแขนมีขีด นะครับมีเส้นขีดตรงแขนซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ที่แขนไม่มีขีด นะครับ ก็มีทั้ง พระมหาว่านขาวและพระมหาว่านดำ นะครับ ส่วน ด้านหลัง มหาว่านพิมพ์เล็ก ด้านหลังนี่จะมีพบเจอ ด้วยกันหลักๆมีสามพิมพ์นะครับ ก็จะได้แก่เป็น ตรงนี้เรียกว่าเป็นเป็นยันนะล้อมนะครับส่วนด้านบนนี่ก็เป็นอุณาโลม นะครับ ซึ่งมหาว่านพิมพ์เล็กเนี่ย ที่พบเจอหลักๆจะมีสามพิมพ์ ก็คือหนึ่ง อุณาโลม ชั้นเดียว นะครับหรืออาจจะเรียกว่ายันเล็กบางคนอาจจะเรียกว่ายันเล็ก นะครับ แล้วก็มาเป็นอุณาโลมกลับด้านนะครับอันนี้นะครับ เขียนกลับด้านนะครับอันนี้จะเรียกว่าเป็นยันใหญ่นะครับ ให้สังเกตเฉพาะอุณาโลมนะครับข้างล่างนี่ที่เป็นหน้าล้อมนี่จะเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นตัวที่เป็นอุณาโลม วนหลายชั้นนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการแยกพิมพ์ด้านหลังนะครับ ซึ่งก็พบเจอทั้งมหาว่านขาวทั้งมหาว่านดำนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมหาว่านดำ ยันใหญ่นะครับหรือยันกลับอุณาโลมกลับด้านนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะมีขีดแขนขีดนะครับที่เรียกว่าแขนขีด ซึ่งพิมพ์นี้จะเป็น พิมพ์ที่ นักเล่นหาจะนิยม มากที่สุดในบรรดาพิมพ์อื่นๆนะครับ ก็คือจะ เรียกว่าพิมพ์แขนขีดยันใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นพิมพ์นิยม ที่นิยมเล่นหากัน มากที่สุดนะครับ ต่อไปครับตัวนี้ก็จะเป็นอุณาโลมชั้นเดียวนะครับหรือเรียกว่า ยันเล็กนะครับ ตัวนี้ด้านหน้าเขียนไม่มีขีดนะครับ เขียนไม่มีขีด ด้านหลังอุณาโลมชั้นเดียว ก็อาจจะเรียกรวมๆว่า พิมพ์แขนไม่มีขีด แล้วก็ ยันเล็ก นะครับด้านหลัง นะครับหรือ หรือแขนแขนไม่มีขีด ยันอุณาโลมเล็ก ชั้นเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวด้านหน้าก็จะเป็นแขนขีดนะครับ แขนขีดอันนี้ก็ยันอุณาโลมบนหลายชั้น นะครับ ก็จะเรียกว่า เป็นพิมพ์แขนขีด อุณาโลม หลายชั้นนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูระหว่าง มหาว่านขาวและมหาว่านดำนะครับ ตัวนี้ก็แขนไม่มีขีดทั้งคู่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตัวอุณาโลมกลับด้าน หรือเรียก กันว่ายันใหญ่นะครับ นี่ก็ขยายเนื้อหา ให้มาชมให้ชมกันนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีเม็ด เม็ดขาวนะครับอันนี้ คล้ายๆเป็นลักษณะของข้าวสาร นะครับตำละเอียด นะครับ จะเห็นทั้งหมาว่านขาวทั้งหมาว่านดำนะครับจะมีการขยายนะครับเห็นไหมครับ ก็จะใช้ในการพิจารณาเนื้อของพระมหาว่านได้ด้วยนะครับในจุดนี้ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกต อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงเศียรพระนะครับตรงเศียรพระเห็นไหมครับ ด้านบนจะไม่ได้แหลม จะไม่ได้แหลมคมขึ้นไปนะครับจะไม่ได้แหลมขึ้นไปแต่ว่าจะเหมือนกับตรงปลายจะมีบานออกมานะครับมีบานออกมานะครับตรงนี้ก็ เป็นข้อสังเกต ของพระมหาว่าน พิมพ์เล็ก นะครับ ก็ใช้เป็นจุดหนึ่งในการพิจารณาเก๊แท้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น แขนไม่มีขีด ยันเล็กหรือยันอุณาโลม ชั้นเดียวนะครับ อันนี้ก็เอาพระที่ดูได้ง่ายๆมา ใช้เป็นแนวทางในการศึกษานะครับเพื่อที่จะเล่นหาได้ถูกต้องต่อไปนะครับสังเกตเนื้อหานะครับว่าจะมีความแกร่ง โดยเฉพาะพระมหาว่านดำนะครับ นี่ก็จะขยายขึ้นมาให้ดูนะครับ เพื่อได้ร่วมกันศึกษาเป็นแนวทางเห็นไหมครับ เนื้อหานะครับจะมีเม็ดขาว นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ครับพระแท้ดูง่าย ใช้เป็นแนวทางในการเล่นหาได้ถูกต้องนะครับ ถ้าเนื้อไม่แกร่งนี่คือ หลีกไปเลยครับเพราะมหาว่านนี่ถ้าเนื้อไม่แกร่งนี่โอกาส ไม่แท้มีสูงครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นแขนขีดนะครับตัวนี้ แขนขีด แล้วก็อุณาโลมวนหลายชั้นนะครับ เห็นไหมครับเนื้อจะแกร่งนะครับลักษณะ แกร่งมันนะครับ อันนี้ก็เป็นมหาว่านขาวนะครับอันนี้ก็ไม่มีแขนไม่มีขีดนะครับอุณาโลม กลับด้านนะครับก็คือตัวยันใหญ่นั่นเอง นี่ครับ เป็นรูปเก่าๆนะครับอันนี้ได้จาก ขุนโจ้พัทลุงนะครับ ในเรื่องของพระมหาว่านนี่ ขุนโจ้พัทลุงนี่น่าจะเป็นมือหนึ่ง เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมหาว่าน มากที่สุดนะครับ ผมก็ได้ ครูพระรับจำมาจาก ขุนโจ้พัทลุงนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เห็นไหมครับตรงเศียรพระนะครับ จะบานขึ้นมานะครับตรงปลาย ยอดปลายนี่จะไม่แหลมจะมีบานเนี่ยอันนี้คุณโจ้ก็ได้เป็นคนให้แนวทางไว้เหมือนกัน นี่ครับด้านหลัง อุณาโลมหลายอุณาโลมวนหลายรอบนะครับ ดูนะครับเนื้อหาแกร่งดูง่ายนะครับ ต้องแกร่งมันๆแบบนี้ครับพระมหาว่าน อันนี้ก็เป็นอีกองค์นะครับที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับตัวนี้น่าจะเป็นแขนขีดนะครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะ พระอาจจะสึกไปนิดนึงก็อาจจะทำให้รอยขีดตรงนี้หายไปนะครับ เห็นไหมครับความแกร่งเนื้อหานะครับนี่ครับมีเม็ดขาวเนี่ย ด้านหลังครับตัวนี้ก็เป็นยันกลับเหมือนกัน ยันใหญ่กลับด้านนะครับ ดูนะครับเนื้อหา นี่ครับ พระมหาว่านต้องแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นสภาพใช้ครับเอามาให้ดูเป็นแนวทางนะครับจะเห็นว่าความแกร่งนะครับดูง่ายมากนะครับเนื้อหาแกร่ง มันนะครับ อันนี้แท้แต่ไกลเลยนะครับแบบนี้ ครับดูนะครับ ด้านหลังสึกหมดแล้วนะครับยันไม่เห็นนะครับแต่ว่าด้านหน้านี่แท้แต่ไกลเลยครับพระเห็นไหมครับ ความมันความแกร่ง นี่ก็อีกองค์หนึ่งสภาพใช้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ความแกร่งตอนนี้แขนขีดนะครับ พระ สภาพน่ารักครับ น่าใช้ มีอุณาโลมวนหลายรอบ อันนี้สภาพใช้เลยครับตอนนี้น่าจะ มีแนวแขนขีดอยู่นิดๆนะครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้พระผมเคยใช้ เมื่อประมาณสักเกือบยี่สิบปีที่แล้วครับแต่ว่าปัจจุบัน ไม่แน่ใจว่าใครเป็นผู้ครอบครองมาแล้วมีการเปลี่ยนมือไปแล้ว ครับนี่ครับเอาพุทธคุณครับสภาพนี้ แขวนสบายใจนะครับ ครับอีกองค์นะครับแขนขีด นะครับ นี่แขนขีด ขยายให้ดูครับ แขนขีดอันนี้ชัดเจนมากครับ ด้านหลังครับนารวมบนหลายรอบนะครับอันนี้ นะครับ ดูครับเนื้อหา ต้องแกร่งครับมหาว่าน ตอนนี้เป็นสภาพที่ตรงก้นมีการฝนเอาไปทำยานะครับตรงนี้ผมเคยใช้ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับเคยได้มาแต่ก็เปลี่ยนมือไปแล้วเป็นแขนขีดเหมือนกันเห็นไหมครับ ครับ สภาพดูง่ายมากครับเห็นไหมครับเนื้อหามีจุดขาว นะครับ นี่ครับ หา ดูง่ายๆครับ ดูด้านหลังครับด้านหลัง อุณาโลมวนหลายรอบนะครับ ตรงนี้ดูง่ายมากๆครับ สภาพใช้ กำลัง น่าใช้นะครับสภาพนี้ราคาก็ไม่ สูงเกินไปนะครับพอจับต้องได้ นี่ครับตัวนี้อันนี้สวยคลาสสิกเลยครับ นะครับ ดูเนื้อครับ นี่ครับเนื้อแกร่ง นะครับ สภาพค่อนข้างจะเต็มฟอร์มนะครับถึงจะเป็นสภาพใช้ก็ ทุกอย่างอยู่ครบหมดแล้วครับ นี่มาดูด้านหลังกันด้านหลังนี่ครับ อุณาโลม กลับด้านนะครับ หรือว่ายันใหญ่นะครับตัวนี้ นะครับ ดูนะครับดูง่ายๆเห็นไหมครับ เนื้อมีเม็ดสีขาว นะครับ เนื้อแกร่ง ต้องดูง่ายแบบนี้ครับพระมหาว่าน นี่ครับองค์ในตำนานแขนขีดนะครับ แขนขีดนะครับ หน้าอกรูปตัววีครับ ความแกร่งนะครับดูความแกร่ง เนื้อหาแกร่งมันดำมันนะครับ นี่มีจุดขาวๆในเนื้อหา นี่ครับ ด้านหลังนี่เป็นยันกลับ ยันใหญ่นะครับ นี่ครับ พิมพ์นิยมในตำนาน ดูความแกร่งนะครับ นี่ครับจดจำไว้นะครับ ลักษณะนี้ ดูง่ายๆแต่ค่อนข้างจะเต็มฟอร์มสวยงามมากนะครับตรงนี้ นี่ครับความมันความแกร่ง นะครับจดจำให้ดีนะครับมันแกร่งนะครับ ดูง่ายๆครับแขนขีด อกตัววีครับ นี่ครับดูความมันความแกร่งของเนื้อครับ นี่ นี่ครับดูนะครับ ความแกร่ง ดำขับนะครับตรงนี้สวยงามมากครับ นี่ด้านหลังครับเห็นไหมครับ ความมันความแกร่งดูง่ายมากจริงๆครับตรงนี้ นี่ครับยันกลับด้านอุณาโลมกลับด้านครับ ขยายให้ดูนะครับเนื้อหา นี่ครับ ต้องแกร่งแบบนี้ครับมหาว่าน ใช้ได้สนิทใจ นะครับ เห็นไหมครับ ความแกร่ง นี่ครับ เป็นองค์ครูนะครับตรงนี้ ครับทุกท่านครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ เนื้อหาที่นำมาแบ่งปัน นะครับพระมหาว่านอาจารย์เอียดวัดดอนศาลาพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ วันนี้เป็น พิมพ์เล็กนะครับที่นำเอามาเพื่อ ศึกษาและก็เป็นแนวทางในการที่จะเล่นหากันให้ถูกต้องถูกทางต่อไปนะครับ ซึ่งก็กล่าวโดยสรุปว่า พระมหาว่านพิมพ์เล็กนะครับก็ด้านหน้าก็จะมี สองพิมพ์นะครับก็คือพิมพ์แขนขีด กับแขนไม่มีขีด นะครับ ส่วนพิมพ์ด้านหลังด้านหลังจะแยกเป็น อุณาโลมกลับด้านนะครับหรือเรียกกันว่ายันใหญ่นะครับ อุณาโลมชั้นเดียวนะครับก็เรียกกันว่ายันเล็ก นะครับแล้วก็ อุณาโลมวนหลายชั้นนะครับอันนี้ก็ เป็นเอกลักษณ์ ที่ สามารถนำไปใช้เล่นหาพิจารณา พระมหาว่านอาจารย์เอียดพศสองสี่แปดสาม วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข้อมูลความรู้จากผม บก.หนูนุ้ยเมืองลุงนะครับ วันนี้ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามชมและกรุณาช่วยกันติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ